แม่สอนแม่ก็ย้าน
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี
ไม่ตื่นเด้
เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ พบพ้อกับซองชะนีป่าเนาะ ตอนนี้กับบรรยากาศยามกลางคืนอยู่โรงพยาบาลเนาะ สนีก็นอนอยู่พื้นนี่แหละนอนอยู่พื้นคนย่างคนไปนี่แหละท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้สิเป็นนม หม้อหุงข้าวยายจื้นแล้วก็ หมากไหม้ทั้งหัวเนาะ
ผมก็ยังล่นๆได้
อันก็สิ เขา เขาไว้มาหง <coughs> เมื่อในสนีก็นอนกับแม่น้องแก้มบุ๋มแม่น้องแก้มบุ๋มก็จะคุยกับใครนะ
คุยกับผู้บ่าว สบายดีพี่น้อง
<laughs> ผัวเพิ่นเบิ่งผู้ที่ว่าอันเมียมานอนหลักนอนคุยผู้บ่าวอยู่โรงพยาบาล
ตายแล้วเนาะผัวบ่เบิ่งดอก
เนาะ
นอนคุยกับผู้บ่าวนี่แหละพี่น้องเบิ่งแน่นี่รูปผู้บ่าวนะ
อืม
มา
อันเพิ่นคุยกับอันแม่น้องต้านเนาะแม่น้องต้านเพิ่น อันนี้สนีสินอน สนีก็บ่เคยนอนถ่ายคลิปจักเทื่อ อันนี้มีมื้อนี้เนาะสนีนอนถ่ายคลิปเพราะว่า
น่าจะเป็นนาที
เพราะว่าอันเฮาก็นอนอยู่พี่แหละ อยู่ซอกของแม่ยายจื้นแม่ยายจื้นสินอนข้างบน
เอ
แม่ยายจื้นสินอนประมาณส่ำนี้
อเพิ่นก็ตื่นได้บัดนายนี่
แม่ยายจื้น
เราก็จะว่าแบบนี้
แม่ยายจื้นนอน
มันก็เก้าโมงแล้วสิบโมง
แม่ยายจื้นเราก็สินอนนี่ท่านผู้ชม
เออ เออ
สามีเป็นปลั๊กไฟเฮามาแต่เฮือนเฮาแหละ มื้อนี้ก็บรรยากาศประมาณตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่ม สามทุ่มสี่ทุ่มนี่แหละท่านผู้ชมเอ้ย
อืม
เฮาก็ปู ปูสาดนี่แหละนอนเนาะนอนกับแม่น้องแก้มบุ๋มสองคนมื้อนี้
อืม
เพราะว่าน้องนัดน้องนัดกับพ่อใหญ่จื้นเพิ่นเมื่อ เพิ่นเมื่อ
อืม ตื่นได้บาดนี่
เออน้องนัดกับพ่อใหญ่จอยเพิ่นเมื่อ
โอ้เป็นประสาทร้อนอยู่เนาะ
เพิ่นเมื่อมื้ออื่นก็คือสิใส่บาตรหยาดน้ำเนาะท่านผู้ชม
ก็ ตื่นนะ
เพิ่นก็เลยเมื่อก่อนเนาะ เพราะว่าพ่อใหญ่จอยเพิ่นมาส่งข้าววังค่ำบอกว่าบ่มาก็อย่าเพิ่นก็มาท่านผู้ชม
ตื่นละแล้ว
เพิ่นมาส่งข้าวส่งน้ำตอนนี้ก็หน้าเฮาก็มีแต่สิว
เป็นทั้ง เจ เจเป็นเหนียวเวียไปส่ง
สิวทุกรูขุมขนเลยเพราะว่าตั้งแต่มาก็บ่ได้เมื่อเอาหยังมาล้างหน้าหรือว่า
สอง ส่งบ่มีหนุ่ง
ทาหน้าเลยอยู่นำแม่ยายจื้นตลอดเนาะ ดูแลเพิ่น
อืม
อาการของแม่ยายจื้นบ่ท่านผู้ชม
แม่น
อาการของเพิ่นก็ตอนนี้คือว่าแบบว่าหมอก็ คันอยากกลับบ้านหมอก็ให้กลับประมาณนี้นะท่านผู้ชม แต่เฮาแต่แม่ยายจื้นเพิ่นก็บอกว่ายังเมื่อยอยู่เพิ่นว่า เพิ่นยังเมื่อยอยู่ก็ยังบ่ได้กลับง่ายดอกท่านผู้ชมเอ้ยก็สิพากันอยู่นี่แหละ อยู่โรงหมอนี่แหละ อยู่ไปเรื่อยๆก่อน อยู่ไปเรื่อยๆอาการเพิ่นก็ดีขึ้นอยู่ ดีขึ้นก็หายใจก็หายใจก็ง่ายแหน่ประมาณนี้นะท่านผู้ชม หายใจก็เพิ่นว่าง่ายกว่าอยู่เรือน อยู่เรือนน่ะจะคืออั่นอยู่ในอั่น อยู่ในอั่นถ้ำในเหวเพิ่นว่าอันนี้ก็หายใจม่อนแหน่เพิ่นว่าเออก็แนวนี้ก็ดีท่านผู้ชมเอ้ย หาแฮ่งย้านอาการเพิ่นแย่ สนีก็โอ้ยคิดหลายเด้อสนีก็ ห้องอันอยู่โรงพยาบาลนี่เนาะก็โรงพยาบาลบ่ใหญ่ๆปานใด ห้องพิเศษก็บ่ได้มีดอกท่านผู้ชมเอ้ย ก็นอนแบบเป็นแถวกันไปนี่แหละญาติญาติก็นอนอยู่พื้น นี่แหละ แม่ยายจื้นก็รอพังเบิ่งอาการเพิ่นไปเรื่อยๆ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ ที่ส่งกำลังใจมาให้แม่ยายจื้นตลอดเลยบ่เคยขาดสายเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ ที่เขามาคอยให้กำลังใจ ตลอด ถึงปัจจุบันนี้เนาะ ก็ขอให้แม่ยายจื้นหายไวๆหั้นแหละให้เพิ่นมาร้องเพลงสู่ฟังอยู่เรือน แม่ยายจื้นเพิ่นก็กินข้าวได้อยู่ท่านผู้ชมเอ้ย มื้อนะมื้อนี้ก็กินน้ำประมาณสองตุกกับหัวเสือนี่แหละ ก็ประมาณสามลิตรเนาะ เพิ่นก็เที่ยวเหี่ยวดุอยู่ท่านผู้ชมซะนี่ก็ให้เพิ่นกินน้ำไปเรื่อยๆ
ก็อยากนอน
<coughs> นอนอยู่โรงพยาบาลก็ มันก็บ่คือบ้านเราเนาะ แขกคนก็หลายหลายหน้าหลายตา แม่น้องแก้มบุ๋มกับเพิ่นก็บ่ได้เมือเลยบ่ได้เมือใส่บาตรเลยมื้อนี้ อันขออนุโมทนานำเด้อทุกคนที่ไปใส่บาตร มื้ออื่น
คืออาจจะมองทางนำแม่น้องเก็บ ให้แม่
ก่อนนอนเนาะ ก็บอกอาการแม่ยายจื้น ดีขึ้นแล้วแหละท่านผู้ชมเอ้ย แต่ยังบ่ได้เมือง่ายดอก เพราะว่าเพิ่น ดีขึ้นก็ยังแบบวับๆแวบๆหั้นแหละ ยัง เฮาก็บ่ได้ไห้ได้ร้องดอก มีแต่คอยให้กำลังใจเพิ่น คอยดูแลเทคแคร์เพิ่น
ก็เป็นหลักเกณฑ์
พ่อใหญ่จ้อยก็หากะเมือหว่างบ่เฮิงนี่แหละท่านผู้ชม เมือกับน้องนัดน้องกิกกี้ เมือก็ไกลเติบประมาณห้ากิโล ห้ากิโลก็คือสิฮอดเนาะ แต่ปากช่องหาบ้านเฮา ป๊าด สิวขึ้นแรงอีหลีหรอ เฮาพักผ่อนบ่เพียงพอ เฮานอนบ่เพียงพอแล้วสิวมันขึ้น สนี่ก็ไปกรุงเทพก็สิบมื้อท่านผู้ชมเอ้ย ในเมื่อแม่ยายจื้นบ่สำบาย เฮาก็ มาหาแม่ยายจื้นก่อน จักว่าสิบ่ได้ไปอีกก็บ่จัก ยังบ่รู้ บ่ได้ บ่ได้ไปก็คือสิได้กลมันอยู่บ้านพู้นแหละท่านผู้ชมเอ้ย ได้เกี่ยวข้าวกลมันพู้นแหละ อยู่กับแม่ยายจื้นนี่แหละ บ่ได้ไปไสดอก คอยอยู่เบิ่งเพิ่นดูแลเพิ่น เพิ่นก็เป็นแม่เนาะ แล้วก็เปิดอันอิทาพิกะเวให้เพิ่นฟังนำ ตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่ ให้เพิ่นนอนฟังเบิดคืนเลย ให้เพิ่นแบบว่ามีสติ เพราะว่าการตอบแทนบุญคุณแม่ พ่อแม่มันบ่ มัน มันบ่แม่นว่า มันหลายเนาะ พ่อแม่นี่บุญคุณหลายในโลกนี้ ที่เลี้ยงดูเรามา แม่นท่านผู้ชมเอ้ย สนี่ก็จักเว้าหยังดอก เว้าในใจนี่แหละท่านผู้ชมเอ้ย ก็เลยเล่าให้ฟัง เออ เพิ่นว่าสนี่คือบ่ได้ถ่ายคลิปเอง บางทีสนี่ก็ยากนำแม่อยู่ ยุ่งๆอยู่กับน้องนัดก็เลยถ่ายให้ ก็บ่เป็นหยังเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ แม่น้องแก้มบุ๋มคือสิบ่ได้นอนง่ายแล้วบ่ วาด
อืม
คุยกับผู้บ่าววาด นอน พี ไอ พี มาแม่ใหญ่บ่คือนอนเบิ่งแต่เลยจะนอนบ่หลับบ่แม่
เงินโต
ฮะ
เงิน
แม่ใหญ่นอนบ่หลับ ตอนนี้ก็เดึกแล้วได้แม่ใหญ่ยังนอนบ่หลับอยู่ นอนนอนนอน อย่าไปคิดหยังหลาย สนียังคุมให้แม่ใหญ่เจินนอนอยู่ เอาละท่านผู้ชมคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละเนาะ ขอบคุณที่กดติดตาม กดรับชมขันรายการ ที่บ่ขันโฆษณาเนาะ ที่แบบว่าเบิ่งจนจบ ที่คอยให้กำลังใจ สนีก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ สบายดี